สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้เรามาทำกล้วยหอมฉาบหวานกันนะคะ วิธีทำให้กล้วยไม่ดำ แล้วก็วิธีปอกกล้วยแบบง่ายๆ ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมมีใบเตย สิบ ใบ น้ำตาลทราย สามร้อย กรัม วันนี้ใช้มาการีนอยู่ สาม ช้อนโต๊ะ ถ้าใครมีเนยก็ใช้เนยได้ เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชา น้ำเปล่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เตรียมวัตถุดิบที่เอาไว้ฉาบกล้วยเรียบร้อยแล้ว เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เตรียมหม้อที่จะเคี่ยวน้ำตาลนะคะ มีน้ำตาลทราย เกลือ น้ำเปล่า ใบเตย คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จะใช้เป็นไฟอ่อนสุดเลยนะคะ พอน้ำตาลทรายเขาเริ่มละลาย น้ำเริ่มเดือด ก็ใส่มาการีนหรือเนยลงไปได้เลยค่ะ เราไม่ต้องเคี่ยวน้ำเชื่อมให้มีความเหนียวหนืด เราแค่พอให้น้ำตาลทรายเนยเกลือเขาละลาย จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะ พอน้ำเชื่อมเขาเดือดแบบนี้ก็ปิดไฟ ก็จะเห็นว่าเนยหรือมาการีนเขายังละลายไม่หมด จากนั้นเราก็คนต่อไปเรื่อยๆนะคะ ความร้อนที่ยังอยู่ในหม้อเขาจะทำให้เนยเขาละลายไปเอง มาทำในส่วนของกล้วย แช่กล้วยไว้ในน้ำ แล้วก็ล้างทำความสะอาดซะก่อนนะคะ แล้วก็เตรียมน้ำไว้อีกหนึ่งกะละมัง บีบมะนาวประมาณหนึ่งลูก เกลือสองช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราจะปอกกล้วยเอามาแช่ในน้ำเกลือน้ำมะนาว วิธีนี้จะช่วยทำให้กล้วยไม่ดำ ตัวยางที่เกาะตามกล้วยเขาจะหลุดออกไป เราก็ตัดกล้วยตัดหัวตัดท้ายแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ วิธีปอกกล้วยก็เอามีดกรีดไปที่เปลือกกล้วยสักห้าหกแฉกนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆเลาะเปลือกออก เวลาที่เราแกะเลาะเปลือกกล้วยออก แต่ถ้ายังมีเปลือกกล้วยเขายังติดอยู่ เราก็ต้องเอามีดค่อยๆเซาะเขาออก เพราะมียางที่ติดกับเปลือกกล้วยเนี่ยจะทำให้ดำ กล้วยหอมที่นำมาทำนี้วันนี้ทำอยู่สองหวี วิธีที่จะทำให้กล้วยหอมสุกช้าๆ นอกจากแช่ตู้เย็น ก็มาแช่น้ำไว้ได้นะคะ แช่น้ำเย็นธรรมดา จะทำให้กล้วยเขาสุกช้า พอปอกเสร็จเรียบร้อย เราก็นำกล้วยที่เราแช่น้ำเกลือน้ำมะนาวเนี่ย ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะไปล้างในน้ำสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ ล้างเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปตั้งกระทะน้ำมันแล้วก็เอากล้วยไปสไลด์กันเลยค่ะ ใครจะสไลด์กล้วยแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ไปสไลด์ลงในน้ำมันเลยก็ได้ ใครมีมีดสไลด์ก็ใช้มีดสไลด์แบบปอกผลไม้ก็ได้นะคะ เทน้ำมันลงไปในกระทะ ที่เราทอดนี่เราใช้น้ำมันปาล์มทอด ใส่ใบเตยลงไปในน้ำมัน จะทำให้น้ำมันไม่เหม็นหืน พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็เอากล้วยหย่อนลงไปเลยนะคะ ไฟจะใช้เป็นไฟกลางไม่แรงแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป ถ้าใส่กล้วยน้อยๆแบบนี้ก็ไม่ต้องคนมากนะคะ ถ้าใส่แบบกล้วยเยอะๆเต็มกระทะก็ต้องคอยหมั่นคน เพราะกล้วยเขาจะติดกันในช่วงแรก ใส่ไปแบบนี้รอให้กล้วยเขาเซตตัวก่อนแล้วเราก็เกลี่ยๆเพื่อกันไม่ให้กล้วยเขาติดกัน แบบนี้เริ่มได้ที่แล้วก็เตรียมตักขึ้นมาได้เลยนะคะ วิธีสังเกตว่าจะตักขึ้นได้หรือยังก็ดูจากที่น้ำมัน ความฟู่ของน้ำมันเขาลดน้อยลง จากตอนแรกที่เราใส่กล้วยลงไปเขาจะมีความฟู่ของน้ำมันเยอะเลย พอน้ำมันเขาเริ่มสงบนิ่งแบบนี้ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เนี่ยเสียงกล้วยเขาจะสวบๆแบบนี้สะบัดให้สะเด็ดน้ำมันก่อนค่ะ แล้วก็ใช้กระดาษซับมันวางเขาจะได้ซับน้ำมันจากกล้วย พอเราเริ่มใส่กล้วยน้ำมันเขาก็จะฟูขึ้นแบบนี้เลย ต้องคอยปรับไฟด้วยถ้าน้ำมันเขาร้อนเกินกล้วยเขาก็จะไหม้เร็วยังไม่ทันกรอบเขาก็จะไหม้ก่อน พอกล้วยเขาเริ่มเซตตัวเราก็ กดๆแบบนี้นะคะ ให้กล้วยเขาจมน้ำมันจะได้กรอบทั่วถึงกัน พอกล้วยเขาสุกได้ที่อย่าลืมสะบัดน้ำมันนะคะ พอทอดเสร็จหมดเรียบร้อย ถ้าจำนวนเยอะมากก็ใส่ถุงไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่อ่างผสม เตรียมผสมเนยน้ำตาลกันเลย พอเนยน้ำตาลเย็นตัวแล้วก็ตักมาราดที่กล้วย เราก็ราดน้ำเชื่อมไปสองทัพพี ต่อกล้วยครึ่งกะละมัง ความหวานนี่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ใส่น้ำเชื่อมเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใครจะใช้เป็นทัพพีคนหรือว่าไม้คนก็ได้ หรือจะเขย่าแบบนี้ก็ได้กล้วยจะได้ไม่แตกหัก จากนั้นก็กรองเอาน้ำเชื่อมออก เราจะไม่ใส่น้ำเชื่อมก้นแบบนี้ลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ลงไปในกระทะ จะทำให้น้ำตาลเขาไม่นอนก้นกระทะ พอน้ำมันร้อนก็ตักกล้วยใส่ลงไป ก็คนๆแบบนี้ค่ะ ทอดไม่นานนะคะ แค่คนไปคนมาคือให้น้ำตาลเขาเกาะอยู่ที่ตัวกล้วย คนไปคนมาแล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ นี่ค่ะจะไม่เห็นน้ำตาลอยู่ก้นกระทะเลย เพราะว่าเรากรองน้ำตาลก่อนที่เราจะทอดกล้วยแล้ว พอตักชุดนี้ขึ้นมาชุดใหม่ก็รีบลงกระทะเลยนะคะ พอเอาลงกระทะก็คนไปคนมาให้น้ำตาลเขาเคลือบกล้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยกขึ้นทันทีเลยค่ะ จะมีน้ำตาลเขานอนก้นนิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะ น้ำมันไม่เสียนะคะ ตั้งทิ้งไว้ก็จะมีน้ำตาลเขานอนก้นนิดหน่อย เราก็เทน้ำมันออก แล้วก็เอาน้ำตาลที่อยู่ก้นกระทะไปทิ้งได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กล้วยหอมฉาบเนยน้ำตาล เรามาดูความกรอบกันนะคะ ความหวานกำลังดีไม่หวานมาก สูตรนี้ทำกินทำขายได้เลย ใครจะหารายได้เสริมก็กำไรดีนะคะ ลองทำดูค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ